สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะคะในทุกๆวันเสาร์ วันนี้เจอ KWANSUDA อีกแล้วเนาะ โอ้ย ช่วงนี้อากาศมันร้อนเหลือเกินนะคะ ร้อนมากๆ ร้อนจับจะแตก ไม่รู้ทำไมประเทศไทยมันร้อนได้ขนาดนี้เนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยช่วงนี้นั่นก็คือ นี่ค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งนะคะ น้ำเย็นๆชื่นใจ ดูดทีไรชื่นใจตลอดนะคะ ที่เห็นนี่คืออะไรคะในมือของ KWANSUDA นี่คือแก้วน้ำเยตินั่นเองนะคะ แก้วน้ำเยติเนี่ยแบบนี้เนาะ มันจะเป็นแก้วน้ำที่ เขาเรียกว่า เก็บความเย็นเนาะ สามารถเราใส่น้ำแข็งเข้าไปเนี่ยมันก็จะเก็บความเย็นอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งจะเก็บได้นานกว่าแก้วปกติทั่วไปนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะเจอ KWANSUDA วันนี้นะคะ อุ๋ยก็เลยนำงานชิ้นหนึ่งมาฝาก นั่นก็คือนับ1ถึง100เลยค่ะ ปุ้ง อย่าโมโหค่ะ อย่าโมโห 1 3 พอ 1 2 3 ตุ้ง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  นี่เลยค่ะ แก้วน้ำเยตินะคะ หรือกระเป๋าแก้วน้ำเยตินะคะ ซึ่งอุ๋ยก็มีคนขอมานะคะ อุ๋ยก็เลยทำให้เนาะ ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆ เวลาเราถือไปไหนเราก็เอาแก้วใส่ลงไปแบบนี้ ปึ๊บ เนาะ จะถือไปไหนอะไรยังไงก็สะดวกสบายเลยแบบนี้นะคะคุณ โอเค อยากรู้วิธีการทำเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่อุ๋ยขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้ที่อุ๋ยทำเนี่ยจะแบ่งเป็น2คลิปนะคะ คลิปที่1จะเป็นเรื่องของการสร้างแพทเทิร์นนะคะ ส่วนคลิปที่2ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการทำนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่1สำหรับการสร้างแพทเทิร์นกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างแพทเทิร์นนะคะ กระเป๋าเยตินะคะ กระเป๋าใส่แก้วน้ำเยติกันนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ วิธีการทำ ซึ่งอุ๋ยจะบอกก่อนว่าวิธีการทำอย่างนี้นะคะ ที่อุ๋ยจะสร้างแพทเทิร์นเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้กับ แก้วที่มีขนาดต่างๆกันไปเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกขนาดหนึ่งที่จะเป็นขนาดเล็กลงมา แล้วมันก็จะมีขนาดใหญ่กว่านี้ เพื่อนก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้วัดที่ปากก่อน ความกว้างของปากแก้วเยติก่อนว่ามีขนาดกว้างเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะอุ๋ยจะวัดโดยรอบเลย ก็คือจะใช้สายวัดในการวัดเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 28 เซนนะคะ จะอยู่ที่ 28 เซนเนาะ จะอยู่ที่ 28 เซนนะคะ พอดีเลย 28 เซน อุ๋ยจะบวกเข้าไป 1 เซน วัดได้ 28 บวก 1 เท่ากับ 29 นะคะ อุ๋ยก็จะเขียนไว้นะคะ 29 เซน ที่ปากนะคะ ปากแก้ว 29 เซนนะคะ ต่อไปนี่คือปากแก้วนะคะ คือ 29 เซน ก้นค่ะ ด้านก้น ก้นแก้วนะคะ ก็เหมือนกันใช้สายวัดวัดโดยรอบนะคะ วัดโดยรอบเลยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 23 เซนนะคะ 23 เซนนะคะ แต่อุ๋ยจะบวกเข้าไปอีก1นั่นก็คือ 24 เราวัดจริงได้เท่าไหร่บวกเข้าไป1นะคะเพื่อไม่ให้มันแน่นเกินไปนะคะอันนี้วัดจริงนะคะพอดีเดะเท่ากับ23นะคะ23ตรงนี้เลยนะคะ อุ๋ยบวกเข้าไปอีก1เท่ากับ24สำหรับก้นแก้วนะคะ24นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วต่อไปทีนี้เราก็วัดส่วนสูงค่ะว่ามีความสูงเท่าไหร่นะคะสำหรับแก้วของเราก็ใช้สายวัดเหมือนเดิมวัดเลยส่วนสูง วัดตั้งแต่ตรงนี้นะคะ สังเกตว่าอุ๋ยจะวัดตั้งแต่ตรงนี้นะคะไม่ใช่ตรงพลาสติกนะลงมาหน่อยนึงนะคะวัดลงมาเลย อยู่ที่17เซนนะคะอุ๋ยจะเอาที่อยู่ที่ประมาณ17เซนนะคะแบบนี้นะ17เซน สูง17เซน เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานะคะ ก็ จะเอาทั้งหมดนี้นะคะไปทำการนะคะทำการตัดแพทเทิร์นกันโอเคดูจะไปตัดแพทเทิร์นให้ดูนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราทำการวัดปากแก้วนะคะก้นแก้วแล้วก็ความสูงเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะอุ๋ยก็จะทำการบวกในการเผื่อเย็บไปนะคะอย่างละ2เส้นนะคะอย่างปากกระเป๋านะคะปากแก้วนะคะที่อุ๋ยวัดเมื่อกี้คือ29อุ๋ยก็จะบวกเข้าไปอีก2เส้นนะคะก้นแก้วเมื่อกี้24เซนอุ๋ยก็จะบวกไปอีก2เส้นนะคะส่วนความสูง17เซนเมื่อกี้อุ๋ยก็จะบวกไปอีก2เซน2เซนด้านหลังที่อุ๋ยบวกเพิ่มนั้นจะเป็นเรื่องของการเผื่อเย็บนะคะโอเคก็จะเท่ากับ ปากแก้วเมื่อกี้ก็จะเท่ากับ29บวก2ก็เท่ากับ31นะคะส่วนก้นแก้วเมื่อกี้24บวกอีก2เซนก็จะเท่ากับ26นะคะส่วนความสูงเมื่อกี้17เซนนะคะบวกอีก2ก็เท่ากับ19เซนนะคะด้านนี้คือจะทั้งหมดที่เราจะใช้ในการสร้างแพทเทิร์นนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวอุ๋ยจะไปทำการสร้างแพทเทิร์นให้ดูนะคะ โอเคค่ะลักษณะของการสร้างแพทเทิร์นจะมีด้วยกัน2ชิ้นนะคะนั่นก็คือนี่ค่ะตัวแกนกลางนะคะแบบนี้1ชิ้นนะคะแล้วก็ตัวก้นกระเป๋า1ชิ้นนะคะแบบนี้เราจะสร้างแพทเทิร์นกัน2ชิ้นนะคะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะตัวกระเป๋าก่อนเนาะโอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะสร้างแพทเทิร์นที่ตัวกระเป๋าก่อนนะคะเมื่อกี้ที่เราวัดได้นะคะปากกระเป๋าก็คือจะอยู่ที่31เซนนั่นเองนะคะบวกเผื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ31เซนนะคะวัดไปเลยนะคะ31เซน นะคะ 31 เซนแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ mark ไว้บนหัวนะคะที่ 31 เซนแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดลงมานะคะที่ ความสูงนะคะจะอยู่ที่ 19 เซนนะคะ วัดลงมาความสูงที่เราวัดได้คือ 19 เซนเผื่อเย็บแล้วนะคะ 19 mark ไว้นะคะ 19 mark ไว้ ก็ 19 mark ไว้นะคะ แล้วก็ขีดนะคะ ความสูงคือ 19 เซนนะคะ ความสูงคือ 19 เซนนะคะ วัดลงมาเนาะ แล้วก็เอาไม้บรรทัดขีดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวกระเป๋าก่อนนะคะ ตัวกระเป๋าด้านนี้นะคะ ตัวด้านนี้เนาะ ก็คือความกว้างที่เรา ความ กว้างของปากแก้วนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 31 เซนเผื่อเย็บแล้วเนาะ ส่วนก้นส่วนความสูงคือ 19 เซนนะคะ ส่วนก้นกระเป๋านั้นนะคะ เราวัดได้อยู่ที่เท่าไหร่คะ26 เซนนะคะอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะ 26 เซนแบบนี้เนาะที่เราวัดได้ตอนแรกใช่ไหมคะ ปาก 31 ใช่ไหมคะ ปาก 31 เซน ก้นคือ 26 เซนถูกไหมคะ ทีนี้เราจะทำก้นกระเป๋ากัน เราจะวัดก้นกระเป๋าให้ได้ 26 เซนต้องทำยังไงนะคะ มันให้เราเอานะคะ ให้เอาปากกระเป๋าลบกับก้นกระเป๋านะคะ ให้เอาขนาดของปากกระเป๋าตัวนี้ลบกับก้นกระเป๋านะคะ 31 ลบ 26 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 เซนถูกไหมคะ เหลือ 5 เซนนะคะ ทีนี้เราก็ผลต่างระหว่าง 31 นะคะ ปากกระเป๋าก้นกระเป๋าผลต่างคือ 5 เซนนั่นเองนะคะ 5 เซน เราก็ต้องวัดริมเข้ามานะคะ 5 เซนหาร 2 นะคะ ก็คือ 2.5 เซนนั่นเองนะคะ ก็คือให้วัด ริมของแต่ละฝั่งเข้ามาอยู่ที่ 2.5 เซนนะคะ วัดเข้ามานะคะ จากขอบ ตรงนี้เข้ามานะคะ 2.5 เซนแล้ว mark ไว้นะคะ ด้านริมนี้เข้าไปเหมือนกัน 2.5 เซนแล้วก็ mark ไว้ แบบนี้ นะคะ เห็นไหม 2.5 เซน mark ไว้ 2.5 เซน mark ไว้แบบนี้นะคะ นี่คือก้นกระเป๋านะคะ แล้วลองวัดดูนะคะ มันก็จะเท่ากับ 26 เซน เห็นไหมคะ อันนี้คือ 26 เซน จากจุดนี้ถึงจุดนี้คือ 26 เซน ซึ่งเป็นก้นกระเป๋าที่เราได้วัดไว้เมื่อกี้เห็นไหม ตัวก้นกระเป๋าคือ 26 เซน เห็นไหมคะ เราก็ตีทะแยงขึ้นไปเลยค่ะ จากจุดนี้ที่เราได้ mark ไว้เห็นไหม เรา mark ไว้ตรงนี้นะ 26 เซน ไปถึงจุดข้างบนนี้นะคะ ตรงนี้ทะแยงขึ้นไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมตีทะแยงขึ้นไปจากจุดตรงนี้ก้นกระเป๋านะคะไปถึงด้านบน ตีทะแยงขึ้นไปแบบนี้เลยเห็นไหมคะเห็นเส้นนี้ไหม เส้นนี้ก็เหมือนกันค่ะตรงจุดที่เรามาร์กไว้ตรงนี้เข้าไป 2.5 เซนนะคะ 2.5 เซนทะแยงจุดนี้ขึ้นไปถึงจุดนี้นะคะ เหมือนกันใช้ไม้บรรทัดตีขึ้นไปเลยแบบนี้ เห็นไหมคะตีทะแยงแบบนี้นะคะขึ้นไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราตีทะแยงขึ้นไปนะคะด้านนี้เรียบร้อยอันนี้คือปากแก้วอันนี้คือก้นแก้วนะคะก้นแก้วก็คือ26อันนี้คือ31นะคะตีทะแยงขึ้นไปแบบนี้นะคะต่อไปด้านข้างนะคะด้านข้างให้เราเผื่อเย็บด้วยนะคะที่ 0.75 เซนเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ตีเพิ่มมา 0.75 เซนแบบนี้ นะคะตีเพิ่มไปทั้งสองข้างเลยที่ 0.75 เซนนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ ตีเผื่อออกไปด้วยนะคะที่ 0.75 เซนหรือ 1 เซนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะโอเคอันนี้คือแพทเทิร์นสำหรับตัวกระเป๋าก็เรียบร้อยแล้วดูจะตัดให้ดูนะคะโอเค ก็ตัดได้เลยนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะจะเป็นทรงแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวแก้วนั่นเองตรงส่วนนี้นะคะความกว้างของตัวแก้วนะคะก็จะได้ส่วนนี้ขึ้นมานะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทำก้นแก้วกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะต่อไปส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นก้นแก้วคือตัวนี้นะคะตัวที่เป็นก้นแก้วก็คือตัวนี้นะคะเราจะสร้างแพทเทิร์นกันก่อนเนาะก็คือให้เรานะคะ วางลงบนกระดาษแพทเทิร์นของเราก่อนนะคะเราจะใช้ตัวก้นแก้วนี่แหละเป็นตัวในการกำหนดเนาะแบบนี้นะคะก็ใช้ปากกาค่ะวาดวงกลมเลยนะคะแต่ว่าให้ตั้งเป็นตั้งๆนะคะอย่าแบบนี้นะอย่าวาดแบบเฉียงๆนี้นะคะมันจะทำให้ลึกเกินไปให้ตั้งปากกาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ วาดเลยนะคะตามกรอบของแก้วเลยนะจ๊ะแบบนี้ นะคะ แบบนี้ นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะคือเอาก้นแก้ววางลงไปเลยแล้วก็วัดแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ เผื่อเย็บไปเลยนะคะหุยก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดวาดไป1เซนนะคะหุยจะเอาที่1เซนนะคะ วาดโดยรอบเลย1เซนนะคะ เผื่อเย็บเราก็บิดไปเรื่อยๆนะคะอย่างนี้เนาะ ไปเรื่อยๆ บิดไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ พอได้จุด mark อย่างนี้แล้วเห็นไหมคะ พอเราวาดตรงวงกลมตรงก้นแก้วแล้วเราก็ mark ไว้ใน1เซนโดยรอบแบบนี้เนาะเราก็ค่อยๆลากนะคะ ลากมานะคะ ลากวงกลมนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่ะค่อยๆวาดนะคะ ค่อยๆไล่ไปนะ นี่เลยนะคะ วาดกันแบบง่ายๆ มีอุปกรณ์อะไรก็วาดแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะ mark จุดเรียบร้อยแล้วก็ทำการเชื่อมจุดเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ทำการตัดออกมาเลยนะคะ ตาม pattern ที่เราได้วาดไว้นะคะ นี่คือก้นแก้วเนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราตัด pattern เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับก้นกระเป๋านะคะ ที่เห็นก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ลองพับครึ่งดูแบบนี้นะคะ ลองพับครึ่งดูนะคะ แล้วก็ลองหาจุดโค้งดูว่ามันเบี้ยวมันตรงกันไหมนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรเล็มนิดนึงก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะมันตัดออกมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้สำหรับก้นแก้วนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับการสร้าง pattern นะคะ เมื่อกี้ที่อุ๋ยสร้าง pattern สำหรับตัวกระเป๋า ตัวแก้วเนี่ยทำไมอุ๋ยไม่ได้สร้างในกระดาษให้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าอุ๋ยไม่มีกระดาษชิ้นใหญ่เนาะ ก็เลยให้เห็นในสร้าง pattern ตรงใยสังเคราะห์ให้ดูเลยนะคะ ว่าตัดลักษณะแบบนี้นะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ คนไหนที่ยังไม่ชำนาญก็ไปตัดใน pattern ด้วยกระดาษก่อนก็ได้นะคะ อันนี้อุ๋ยให้เห็นชัดๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีกระดาษแผ่นใหญ่ก็เลยตัดให้ดูนะคะ ตรงใยสังเคราะห์เลยนะคะสำหรับการตัดส่วนตัวกระเป๋านะคะ ของแก้วเยติกนั่นเองนะคะ แบบนี้เนาะกระดาษแบบนี้1ชิ้นนะคะ ส่วนก้นกระเป๋าก้นแก้วเมื่อกี้ที่เราตัดเนาะก็มาวางลงบนใยก็จะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ pattern ในการทำกระเป๋าหรือถุงใส่แก้วเยติกแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โอเค เป็นไงบ้างคะสำหรับการสร้าง pattern หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะ โอเค การสร้าง pattern แบบนี้ที่อุ๋ยทำให้ดูเนาะเนื่องจากว่า แก้วเนี่ยมันมีหลายขนาดนะคะ แก้วน้ำเยติมันมีหลายขนาด เพื่อนๆสามารถเอาวิธีการทำที่อุ๋ยได้บอกไว้เนาะไปดัดแปลงให้เข้ากับแก้วของคุณนะคะ มันสามารถใช้หลักการเดียวกันได้เลยนะคะ ก็ลองเอาไปวาดดูนะคะ เพราะว่าแก้วน้ำมีหลายขนาดอุ๋ยก็เลยอยากจะทำให้มันละเอียดก็เลยต้องแยกเป็น2คลิปเนาะโอเค หลังจากดูวิธีการสร้าง pattern แล้วนะคะอย่าลืมไปดูค่ะ วิธีการทำต่อได้เลยนะคะ ในคลิปที่2จ้าโอเค เดี๋ยวไปต่อคลิป2กันค่ะ